เฮ้ยเฮียนุ ว่านะ sense การแต่งตัวแฟชั่นอะไรของมึงเนี่ย ไอสัตว์อยู่กาแล็กซี่เดียวกับพวกกูเปล่าวะ
โอ้โห แรงว่ะ พวกพี่แม่ง mainstream อ่ะ ไม่เข้าใจจิตวิญญาณฮิปสเตอร์อย่างผมหรอกพี่
ฮิปสเตอร์เฮียอะไรเนี่ย ดูแต่งตัวพ่อมึงช่างกลเปล่าวะ
พี่อูมึงก็ไม่เข้าใจน้องมันน้องมันกำลังเป็นวัยค้นหาตัวเอง
โอ้โห รักมึงว่ะโบ้
กูช่วยมึงแล้วนะ
ผมถามพี่จริงๆนะ ถามจากความเป็นมนุษย์เลยนะพี่ ถ้า สามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ถ้าพ่อแม่มึงตายเนี่ย ทำไงวะ
กูยังรวยอยู่เหมือนเดิมอ่ะพี่น้อง
ถ้าพี่จน
ถ้ากูจนก็เพราะให้มึงยืมเงินทุกเดือนนี่แหละไอ้สัตว์
หามึงอ่ะ เกินไปปะวะ
เฮ้ยพี่นุ แล้วพี่คิดอยากจะตั้งตัวด้วยลำแข้งของตัวเองบ้างไหมอะหรือทำตัวฮิปสเตอร์เกาะที่บ้านกินไปเรื่อยๆอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้อีเลี้ยวมึงด่ามึงด่าพี่นุใช่ไหมเนี่ย
เปล่าพี่ไม่ได้ด่า
น้องมาถาม
นี่มึงถามกูหรือมึงถามผัวมึงเนี่ย
เฮียพี่นุ แทงใจดำกูมาก
อ้าว เกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย อย่างน้อยผมก็มีร้าน ผมเป็นเจ้าของกิจการนะพี่
ซึ่งขาดทุนทุกเดือน กูมีกิจการ แต่กู ยังต้องขอเงินป้าแดกทุกเดือนเลย
ด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
นานานาใช้ชีวิตฮิปสเตอร์อย่างกูอะวางแผนอนาคตเป็นเว้ย ในชีวิตกูไม่ตกหรอก มีความมั่นคงอยู่แล้ว
โอ้ มึงอย่ามาพูดเรื่องทรงเรื่อง safe เลยชีวิตไม่เฮี้ยไม่ไม่มีอะไร safe หรอกเชื่อกูเหอะ กินแดกแดกเหล้าไปคืนนี้กลับบ้านมึงไม่รู้เลยมึงจะโดนสิบล้อเหยียบตายหากันหรือเปล่า
ดิวดราม่า
แล้วมึงมีเงินเก็บสิบล้านแล้วมึงจะทำอะไรวะฮะตอนมึงตายเนี่ยอย่าบอกกูนะว่าเก็บไว้พ่อแม่มึงเนี่ยไม่เชื่อมึงหรอก
แต่ถ้าพวกมึงตายนะ กูนี่จะเป็นคนที่เหลือรอดคนเดียวเว้ย
อะไรวะ
เฮ้ยนี่ก็รอดดิพอรถจะชนมันแม่งก็มีสัญญาณตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เดี๋ยวจะต้นเฮียอะไรกูแม่กับพ่อมึงอีก
แม่พ่อเป็นตุ๊ด พ่อเป็นตุ๊ดไอ้โบ้
พี่คะ เอ่อ คือหนูไม่ได้จะกวนตีนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ตายอ่ะแล้วพวกพี่ต้องอยู่ถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ อย่างนี้ อีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าพวกพี่จะวางแผนชีวิตกันยังไงเหรอคะ
โอ้โหน้องกวนตีนนะเนี่ย ถามเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมา
ใจเย็นใจเย็นน้องสวยอยู่
คือหนูสมมุติเฉยๆนะคะ
เฮ้ยเจ๊น้องเขาขายประกันไงวะ
เฮ้ย ไม่ใช่นะคะพี่อู แต่ว่าถ้าพี่ๆสนใจอ่ะแฮร์รี่มีทุกแพ็กเกจคุ้มครองทุกความเสี่ยงเลยนะคะ
คุ้มครองทุกความเสี่ยงเลยเหรอคะ
ใช่ตัวเอง
เขาซื้อคุ้มครองความเสี่ยงของหัวใจของเขาหน่อยไหมคะ มาเดี๋ยวนี้มีเดินไปรับโทรศัพท์เว้ย
เฮ้ยแล้วมึงไม่หึงวะเดี๋ยว
โอ๊ยชิลพี่
ชิล
สปิริต